ไม่ต้องใส่ถุง ยัง ยัง เอ้า
อยู่ที่ร้านขนมครกเจ้แขกแหกปากนะครับ ที่เซ็นทรัลโคราช อันนี้มันเป็นงานผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานอะไร เหมือนหนังกลางแปลงอะไรสักอย่าง นะ ครับก็มีจัดบูธมากมายครับหลากหลายร้านครับตรงนี้ก็อยู่ตรงที่ร้าน เจ๊แขกแหกปากนะ โอ้นี่แกทำหลายคนเลยนะร้านเจ๊แขกแหกปากเนี่ย ทีมงานเยอะมากครับบอกเลย แล้วก็แต่ละหน้าเนี่ยเบิ่มๆงั้นเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตหาพี่คนนี้นะครับนี่ ดูที่แต่ละหน้าไงเลยแบบไส้เบิ่มๆเลยนะ
เอารวม
แล้วมีเขามีหลากหลายไส้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมันม่วง นะฮะ ก็มีมะพร้าวนะครับแล้วก็จะมี ผมเคยดูก็จะเป็นแบบพวก ไส้ฟักทองไส้เผือกไส้อะไรนะฮะนี่กำลังขึ้นมาเลย น่ากินนะครับเนี่ย นี่ร้านเจ๊แขกเขา อย่าง คนหนึ่งทำไส้ทำหน้านี่ก็ทำไปเลยนะครับคนไหนทำหน้าสับ ข้าวโพดก็ทำไปคนไหนทำมันม่วงก็ทำไปนะครับ เขาแยกกันไปเลยนะมันก็ดีแหละครับ ดูเป็นสัดเป็นส่วนดีมากเลย เขาขายเป็นกล่อง กล่องละ70 บาทนะ แต่ถ้ามีพวกมะพร้าวล้วนเนี่ยก็เป็นกล่องละ100นะครับ ดูดิทำกันแบบเพลินมากอ่ะ ยังไงแวะมาอุดหนุนกันนะครับ